พี่ขจีคะขอสอบถามหน่อยค่ะ ว่าเราจะไลฟ์ยังไงดีอะคะพี่ที่ลูกค้าจะไม่ออกจากไลฟ์เราอะค่ะ แล้วตอนนี้หนูทำยังไงอยู่อะคะหนูมีปัญหามากเลยค่ะ พี่หนูอะขายของไม่ได้ในไลฟ์คนไม่ดูเลยค่ะแป๊บเดียวคนก็ออก อืมไลฟ์ยังไงไม่ให้คนออกเหรอ มันจะทำได้ยังไงไลฟ์ยังไงคนก็ต้องออกอยู่แล้วค่ะทำยังไงดีอะคะขนาดพี่ขจีไลฟ์เองคนยังออกน่าสงสาร ปัญหาของเราคืออะไร ไหนว่ามาสิปัญหาของเราคืออะไร ปัญหาก็คือว่าการขายหนูก็ไม่เก่งด้วยค่ะ หนูปิดการขายไม่เก่งเลยค่ะ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์อะค่ะ ยิ่งตอนนี้หนูตกงานด้วยค่ะพี่ทุกคนมาขายออนไลน์หมด ตุ้มหูหลุดหมดแล้วเนี่ย หนูจะทำยังไงดีคะพี่ที่หนูจะขายได้อะค่ะ คืองี้พี่ขจีจะบอกให้นะ พี่ขจีเนี่ยไลฟ์เองนะ คนก็ยังออกเหรอคะพี่ น้องต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้นะคะ Facebook เนี่ยเขาปิดการมองเห็น อืมไม่ว่าน้องจะไลฟ์ต่อให้น้องจะมีความนิยมขนาดไหน คือถ้ามันไม่ traffic สูงจริงๆนะ อย่างเช่นแบบไลฟ์แบบขายพระเครื่อง หรือว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ interact สูงๆอะที่มีคนสนใจจริงๆอะมันแทบจะไม่เปิดการมองเห็นเลย ถ้ามันไม่ได้เป็น organic share นึกออกไหมคะ ค่ะพี่ แล้วถ้าอย่างน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรยูเอ่อ Facebooker หน้าใหม่อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากมากนะ ปัญหาของเราก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเราจะลิงก์การขายตอนไหนถูกไหมค่ะพี่ วิธีการที่เราจะลิงก์การขายนะ มันไม่ยากเออการที่ตอนที่เราจะลิงก์การขายใช่ป่ะ อย่างสมมติหนูหนูขายอุปกรณ์ gadget อ่ะไมค์หรือว่าหูฟังที่ใช้ในการไลฟ์หรืออุปกรณ์เอ่อ background screen อะไรของน้องใช่ไหมคะ เวลาที่น้องกำลังไลฟ์อยู่present สินค้าอยู่บอกสรรพคุณปุ๊บ น้อง wrap up เข้าการขายเลยนะ น้องไม่ต้องสนใจอย่างบางทีเอาเรามีคนดู ห้า คน สี่ คนใช่ไหมบางทีเราไม่จำเป็นต้องขายได้ณขณะที่เรากำลังไลฟ์ก็ได้นะ อย่างคอร์สพี่ขจีหรือคลิปพี่ขจีคนมาซื้อคอร์สพี่ขจีเนี่ยเขาก็ดูจากที่มันผ่านไปแล้วไง อืมอ๋อ พี่ก็พูดไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาคนมาดูทีหลังอ่ะเขาก็น่าเชื่อถือไงอ่ะเราเราให้บรรยายไปด้วยแล้วเราก็บอกโอเคเรามีคอร์สนะ เราตอบโจทย์อ่าเราไม่จำเป็นต้องขายทุกคนค่ะ แต่ว่าเราก็ขายเฉพาะบางคนที่เขาอยากจะซื้อเราหรือเขามีปัญหาจริงๆไงหนูนึกออกไหมอย่างนี้นี่เอง การขายของนะคะ มันก็คือการที่ตอบโจทย์ให้กับแก้ปัญหาให้กับลูกค้า อืม ถ้าเราแก้ปัญหาได้คนก็ซื้อของเราแค่นั้นเองง่ายๆ หนูลงสมัคร หนูลงเรียนได้ที่ไหนคะ ไม่ยาก ถ้าเราสนใจอยากจะเรียนในเชิงลึกใช่ปะพี่จีมีคอร์ส Master Sale แพงไหมคะพี่ หนูเพิ่งเริ่มอ่ะไม่ค่อยมีงบ ไม่แพง หนูคิดดูว่าถ้าเราเรียนแล้วเราพัฒนาการขายได้นะ คอร์ส พี จี ห้าพันห้าร้อย ใช่ไหม มีสคริปต์ให้ด้วย สคริปต์นี่มีอะไร มี หนึ่งร้อย เทคนิคในการถามตอบลูกค้า เออ มันดี อ้าว ถามตอบยังไงล่ะ ก็ถามตอบไง ก็คือลูกเรามันมีประโยคให้ว่าลูกค้าพูดมาอย่างนี้เราต้องตอบยังไงนะ บี ทู บี business to business ก็ตอบได้ บี ทู ซี business to customer ก็คือเราพูดกับลูกค้าโดยตรง เราก็สามารถตอบได้อ้อพี่ขจีมีสคริปต์ให้ และในนั้นมีเนื้อหาอีกมากกว่า สามสิบ อี พี เออ ลูกศิษย์พี่ขจีเรียนไปแค่ ห้า อี พี แปด อี พี เองเข้าไปทำได้ ปิดการขายถล่มทลาย เดือนแรกเขาได้ค่าคอมมา สามหมื่น เรียนห้า ห้าพันห้าร้อย กระจอกไปเลยค่าเรียนคุ้ม แถมปรึกษาได้อีก มีปัญหานิดๆเล็กๆน้อยๆก็ปรึกษาได้ ไม่ใช่คนขี้เหนียว พี่บอกเลยราคานี้คุ้มและพัฒนาศักยภาพได้ด้วย แล้วตัวเราอ่ะ พอเราไปฝึกพูดใช่ไหม มันก็สามารถใช้ได้ทั้งในออฟไลน์และออนไลน์ อืม ใน Facebook ก็ได้เวลาเราไลฟ์ปุ๊บ พี่ขจีจะใช้จะสอนว่าอันไหนเป็น emotional ลูกค้าเห็นไหมซื้อขายด้วยอารมณ์ อันไหนเป็นเหตุผล ลูกค้าซื้อด้วยอารมณ์ เหตุผล อารมณ์ เหตุผล เราจะได้รู้สอนวิเคราะห์ว่าสินค้าแบบเนี้ยขยี้ด้วย emotional หรือขยี้ด้วยเหตุผล ได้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 ค่ะ คุ้มค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ะ เพราะว่าตอนนี้หนูยิง ad ไปยิงทิ้งยิงทิ้งค่ะพี่ไม่ work เลยค่ะ จะปีใหม่แล้ว อืม เราจะต้องเพิ่มพูนละ จะมาปล่อยให้เน่าหนอนได้ยังไง เอาเงินเท่าไหร่ไปลงทุนยิง ad หมด อืม ไม่ work
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แวร์จำไว้นะคะลูก value content is king ค่ะ ถ้าสนใจเรียนคอร์สนะ ติดต่อ ไลน์ แอดด้านล่างนี้มาได้เลยค่ะ เยี่ยม